ทุกคนวันนี้วันสบายจะผัดพริกแกงหมูนะคะ ค่ะ ใส่น้ำมัน ใส่พริกแกง ผัดพริกแกง ผัดพริกแกงให้หอม ใส่หมูสับ ผัด ผัดให้สุก ใส่น้ำลงไป ใส่มะเขือ ผัดลงค่ะ ผัดมะเขือให้สุก มะเขือใกล้สุกแล้วก็ใส่ จะใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะ ใส่เครื่องปรุงค่ะ ปรุงรส เสร็จแล้วก็ใส่กะเพราลงไปค่ะ วันสบายจะใส่กะเพราไม่ไม่เอาโหระพานะคะ เพราะว่าวันสบายชอบ มันหอมดี แล้วแต่สูตรใครนะคะ ค่ะ ผัดพริกแกง หมูสับใส่มะเขือเปราะวันสบายก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน น่าอร่อยไหมคะ หอมฉุย หอมฉุย ทานด้วยกันค่ะทุกคน หอมหอม อาหารวันนี้นะคะ ปิดไฟ ค่ะ ผัดพริกแกง มะเขือเปราะ หมูสับวันสบายก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน น่าทานไหมคะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ น่าทานไหมคะ หอมฉุยเลย อร่อยง่ายๆแบบวันสบายค่ะทุกคน ทานด้วยกัน ง่ายๆ อร่อยๆ ผัดพริกแกงหมูสับมะเขือเปราะค่ะทุกคน สูตรของวันสบายเองค่ะ ใส่กะเพราหอมฉุยเลยค่ะ มามาค่ะ